827 8270109 นี่ อาการนี้ ไม่ติด power on อย่างเดียว โอเคครับ อันนี้นะ อันนี้ของลูกค้าทางขวามือ อันนี้ที่เอามาเปลี่ยน อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ที่เปลี่ยนก็คือ บอร์ดไม่ได้เสียแค่บอร์ดเซนเซอร์เสียด้วย พอเปลี่ยนแล้วหัวพิมพ์มันวิ่งกระแทกข้างเครื่อง ก็เลยต้อง ปัญหา เซนเซอร์เช็คหัวพิมพ์หาไม่เจอครับก็เลยต้องเปลี่ยนเซนเซอร์ด้วย อันนี้นะครับ ลอง test ลูกค้า จะดู config อ่ะ เวอร์ชันตามนี้นะครับ ใช้ driver ตัว นี้ โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็แจ้งลูกค้านะครับ